จุดเน้นที่ 7 การพัฒนาตนเองและวิชาชีพด้วย PLC และ ID Plan โรงเรียนบ้านโป่งหว้า กลุ่มห้วยใหญ่ โรงเรียนบ้านโป่งหว้า เป็นโรงเรียนขยายโอกาสขนาดเล็ก ตั้งอยู่หมู่ที่ 4 ตำบลห้วยใหญ่ อำเภอเมือง จังหวัดเพชรบูรณ์ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเพชรบูรณ์เขต1 เปิดทำการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล 2 ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 มีนักเรียนจำนวนทั้งสิ้น 119 คน ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 17 คน บริหารงานโดย นางสุวลีพวงคำ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านโป่งหว้า วิสัยทัศน์ มุ่งมั่นจัดการศึกษาให้ได้มาตรฐานสู่ความเป็นเลิศทางวิชาการ มีคุณธรรม เน้นผู้เรียนมีทักษะชีวิต ในศตวรรษที่ 21 สู่ประเทศไทย 4.0 ทุกภาคส่วนมีส่วนร่วม พันธกิจ 1. จัดการศึกษาระดับก่อนประถมศึกษา และระดับประถมศึกษาอย่างมีคุณภาพ 2. พัฒนาหลักสูตรและกระบวนการเรียนรู้ที่สอดคล้องกับความต้องการของผู้เรียนและชุมชน 3. จัดบรรยากาศและสภาพแวดล้อมของโรงเรียนที่เอื้อต่อการเรียนรู้ 4. พัฒนาศักยภาพการปฏิบัติงานของครู ตามแนวมาตรฐานวิชาชีพครู และจรรยาบรรณครู 5. จัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่หลากหลาย เน้นการใช้เทคโนโลยี ขั้นพื้นฐาน แหล่งเรียนรู้ วิทยากรในท้องถิ่น โดยยึดผู้เรียนเป็นสำคัญ 6. วัดและประเมินผลผู้เรียนตามสภาพที่แท้จริง และจัดให้มีระบบประกันคุณภาพภายในโรงเรียน 7. บริหารจัดการศึกษาโดยอาศัยการมีส่วนร่วม และสร้างเครือข่ายทางการศึกษา เป้าประสงค์ เป้าประสงค์ 1. มุ่งจัดการศึกษาให้นักเรียนเป็นคนดี เก่ง มีความสุข ตามจุดมุ่งหมาย และกระบวนการตามแนวทางที่หลักสูตรกำหนด 2. จัดการศึกษาให้สอดคล้องกับการประกันคุณภาพทั้ง 4 ด้าน คือการประกันคุณภาพ ประกันประสิทธิภาพ ประกันโอกาส และประกันความปลอดภัยในเรื่องของยาเสพติด การพนัน การทะเลาะวิวาท สื่อลามก 3. พัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษา ให้มีความรู้ความชำนาญ ความสามารถ มีคุณธรรมในการจัดการศึกษา ออกแบบการจัดกระบวนการเรียนการสอนได้อย่างมีประสิทธิภาพ และก้าวเป็นครูมืออาชีพ 4. จัดการศึกษาที่ตอบสนองความต้องการของท้องถิ่น ชุมชน และการมีส่วนร่วมของชุมชน ขั้นตอนการดำเนินงาน 1. จัดอบรมให้ความรู้ และแจ้งแนวทางการดำเนินงานแก่ข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษาโรงเรียนบ้านโป่งหว้า 2. ตั้งกลุ่ม PLC ทั้งโรงเรียน โดยครูทุกคนมีหัวข้อปัญหาที่เน้นการสร้างนวัตกรรมการสอน และการเรียนรู้ ให้สอดคล้องกับแผนพัฒนาตนเองรายบุคคล และจัดทำปฏิทินการดำเนินงาน 3. ประชุมกลุ่ม ออกแบบกิจกรรม และนำเสนอกิจกรรมร่วมกัน พัฒนาตนเองตามแผนที่กำหนดไว้ 4. นำผลกิจกรรมสู่การปฏิบัติ สังเกตการสอน และสะท้อนผล 5. สรุปผลการดำเนินงาน สรุปผลการพัฒนาตนเอง ผลการดำเนินงาน ข้าราชการครูและบุคลากรโรงเรียนบ้านโป่งหว้าจำนวน 15 คน ได้รวมกลุ่ม PLC โรงเรียน เพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้ แก้ปัญหาผู้เรียน และมีการพัฒนาตนเองตามที่ได้ตั้งไว้ทุกคน เกิดเป็นนวัตกรรมที่ใช้ในการจัดการเรียนการสอน และงานวิจัยในชั้นเรียน 1. สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเพชรบูรณ์เขต 1 มีความตระหนักและเห็นความสำคัญของผู้บริหาร และครูในโรงเรียน ที่มีความมุ่งมั่นในการพัฒนาตนเองอย่างแท้จริง 2. ผู้มีส่วนเกี่ยวข้องต้องปฏิบัติจริงตามกระบวนการ และบทบาทอย่างเป็นรูปธรรม โดยอาศัยการนิเทศกำกับติดตามความก้าวหน้าของการดำเนินงานอย่างต่อเนื่อง 3. ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาในโรงเรียนบ้านโป่งหว้า จะต้องได้รับการพัฒนาหรือให้ความรู้เกี่ยวกับการพัฒนาตนเอง เพื่อให้เกิดความตระหนัก ความรู้ และความเข้าใจร่วมกัน 4. โรงเรียนมีระบบการสื่อสารที่มีประสิทธิภาพ เป็นการสร้างความเข้าใจที่ตรงกัน